Crypto Bomb สุดยอดเกม cryptocurrency ที่มาแรงในวันนี้
โลกแห่งการเงินยุคใหม่อุบัติแล้ว cryptocurrency มันคือเหรียญดิจิตอล มันคือเงินยุคใหม่ที่สร้างความมั่งคั่งให้กับตนเองได้ จะสร้างเงินจากหน้าคอมได้อย่างไร จะเป็นเจ้าของบิตคอยน์ได้อย่างไร ถึงเวลาที่คุณจะมีกระเป๋าสตางค์ใบใหม่แล้วหรือยัง Satang Pro Bitkub Binance สมัครเลยใต้คลิปเริ่มต้นได้แล้ววันนี้
สวัสดีครับ อยู่กับผมเต้ NATEE CHALEECHAT นะครับ ก็ต้องบอกว่า โอ้โห ดังสมชื่อจริงๆ ตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเกมที่มีชื่อว่า Bomb Crypto เออ ไม่ใช่ Crypto Bomb นะ <laughs> ผมก็พูดไปสับไปสับมานะ เดี๋ยวผมคิดว่าผมอาจจะลองเล่น ย้ำว่าลองเล่นก่อนนะครับ แต่ว่าผมคงไม่ได้มีตังลงทุนมากมายขนาดนั้น เพราะตอนนี้ราคาเหรียญพุ่งปี๊ดปี๊ดปี๊ดมาก เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูราคาเหรียญอีกทีหนึ่งนะ อ่ะ แต่ก่อนอื่นนะครับ นู่นนี่นั่น เดี๋ยวขออนุญาตพูดก่อนว่า นี่คือเกมอะไรยังไง มาดูกัน มา ก็บอกว่าเกม Play to Earn นะครับ พูดง่ายๆคือตัวมันคือมันคือ Bomb Bomberman ที่เรารู้จักกันสมัยเด็กๆที่เราเคยเล่นกันเกม Bomber Bomberman เดินเดินเดินเป็นตารางสีเดี๋ยวมันก็ระเบิดปุ้มมันก็เดิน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 สู้ศัตรูไปเรื่อยๆเช็คเช่นเดียวกันครับ เกมนี้ได้ inspiration มาจากตรงนี้เลยครับผม เกมนี้ก็ออกแบบมาเหมือนกันอย่างที่ผมบอกครับผมแล้วก็เป็นเกมแบบ Play to Earn โดยที่เราไม่ต้องเล่นนะครับ ต้องบอกว่าเหมือนเราปล่อยปล่อยให้พวกมันระเบิดไปเรื่อยๆในแผนที่ดุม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 แล้วเดี๋ยวเราอ่ะค่อยไปเก็บ reward ตอนหลังสุดแค่นั้นเอง อืมนะผมผมลองคิดสภาพ Bomberman นะครับ แบบนั้นเลย แบบนั้นเลยแค่เราไม่ได้เล่นเราแค่ปล่อยไป ซึ่งตอนนี้ครับผมมันสามารถทำการเอ่อ add เหรียญนี้ในส่วนใน MetaMask ได้แล้วนะครับ ก็ถ้าใครจะจะ add ก็ add ได้เลยนะ ผมลองละ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งที่จริงเรื่องเรื่องคือ ผมตอนแรกจะตั้งใจทำ swap เหรียญในแพนเค้กด้วย แต่ผมยังหาไม่เจอเว้ยเออผมหาเหรียญในแพนเค้กไม่เจอผมโคตรโง่เลย เดี๋ยวถ้าใครยังไงบอกผมด้วยนะ ผมผมพยายามแล้วยังไงก็หาไม่เจอสักทีค่อนข้างจะสงสัยอ่ะมาดูกันต่อก่อนดีกว่าครับผม คือตัวเกมตอนนี้เปิดแล้วนะครับ หลายๆคนเล่นแล้ว บางคนบอกว่าหูไม่กี่วันคืนทุนแล้วด้วย สุดยอด แบบสุดยอดจริงนะ แล้วก็เขาบอกว่าไม่สามารถบอกได้นะว่าคุณจะคืนทุนได้ตามที่เขาพูดไหม เพราะว่าถ้าคุณเปิดมิ้นในส่วนของฮีโร่ออกมาฮีโร่ที่ออกมาครับผม มันจะสุ่มว่าคุณจะได้ระดับระดับไหน ถ้าระดับสูงแป๊บเดียวคุณคืนทุน แต่ถ้าคุณได้ระดับต่ำก็คือ นานหน่อยพอจะคืนทุน ซึ่งผมมั่นใจว่าผมเป็นคนมีดวงเรื่องนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมจะสุ่มได้อย่างมีความสุขแน่นอน <laughs> แต่เดี๋ยวผมเอาเอาเหรียญเข้าเกมด้วยก่อนนะ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง อันนี้เดี๋ยวขอเล่าให้ฟังก่อน โอเค ตอนนี้มีโหมดทั้งหมดอยู่สามโหมดนะครับ มี Adventure Arena Battle แล้วก็ Manage Hero นะครับ ซึ่งที่ผมเห็นนะตอนนี้มีในส่วนของเออเอ่อโหมดที่แบบเล่นเล่นเล่นเฉยๆครับ พี วี อี อ่ะไปเรื่อยๆเรื่อยๆก่อนนะครับ ตอนนี้อย่างอื่นยังไม่มีออกมา ก็คงจะค่อยๆไล่ออกมาเรื่อยๆนะครับผม ก็สามโหมดนี้ทุกคนเชื่อ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันดีแหละ อ่ะ Adventure ก็เดินทางผจญภัยไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ก็เป็นด่านหนึ่งด่านสองด่านสามด่านสี่ด่านห้าอันนี้จะเป็นเกมแบบเออเป็นห้องห้องนะห้องหนึ่งห้องสองสี่ห้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของ Arena Battle ก็คือการต่อสู้กับคน เอาแล้วสิ คนกับคนสู้กันก็บรรลัยเกิดขึ้นถูกไหม เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง Manage Hero เขาบอกว่า Manage Hero เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของอะไรสักอย่างหนึ่งอะ after mission Can get again เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงผมรู้สึกไม่แน่ใจว่านี่คืออะไรนะครับ ต้องขออภัยด้วย มาแล้วก็เดี๋ยวมันจะเปิดในส่วนของ เอ็น เอฟ ที ด้วย เดี๋ยวก็จะมีตัวละครพวกนี้เราก็สามารถซื้อแล้วก็ขายกันได้แล้ว ว้าว มาดูกันดีกว่านี่ แล้วก็มีบ้านด้วย บ้านบ้านของเกมนี้คิดอารมณ์อารมณ์ประมาณว่ามันคือ land พวกพวกเกมเกมปลูกผักที่เราเล่นๆกันนะครับ โอ้โหวานากะฟาร์มผมเห็นมีคนซื้อไปล้านกว่า <laughs> โอ้ยฟาร์มวันนั้นทำไมผมเข้าไม่ได้วะ <laughs> เซ็งว่ะ อ่ะ อันนี้ครับผม build your staff house ก็คือทำการทำบ้านแล้วก็สามารถให้คนหมายถึงว่าให้ตัวละครของเราครับเข้ามาอยู่ในนี้ได้ เดี๋ยวคงจะมีฟังก์ชันแล้วก็มีการ earning จากตรงนี้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวรอดู เพราะว่าผมยังไม่ได้เล่นไง ผมต้องจะเข้าไปเล่นแล้วเล่า ก็เลย ก็เลยยังเซ็งๆอยู่จะมี Battle Mode นะครับ อันนี้ก็คือ Battle Mode ก็พูดกันไปแล้ว โอเค มาดูในส่วนของ Roadmap ดีกว่าตอนนี้ Roadmap อยู่ใน คิว สาม นะครับคือเราสามารถซื้อฮีโร่ได้ ต้องบอกก่อนนะครับ เกมนี้สามารถมีฮีโร่ได้สูงสุด สิบห้า ตัว สิบห้า ตัวเนี่ยผมหมายถึงว่าสามารถเอาลงด่านพร้อมกันได้ สิบห้า ตัวนะ คุณจะมีร้อยตัวพันตัวแล้วแต่แต่ลงด่านพร้อมกันได้แค่ สิบห้า ตัว อืม เพราะฉะนั้นถ้าเล่นผมก็คงซื้อไม่เกิน สิบห้า ตัว แต่ตอนเนี้ยน่าจะมีตังค์ซื้อได้แค่ไม่เกิน สอง ตัว <laughs> ตังค์หมด หมดไปกับเกมไหนก็น่าจะรู้นะทุกคนนะ ถ้าติดตามผมอะแล้วก็มี hero status แล้วก็อัปเกรดนะครับ อ่ะโอเค hero recruitment ก็คือการ แล้วก็บอกว่าฮีโร่เนี่ยมีโอกาส drop ด้วยนะ เฮ้ย ก็โอเค Buy House มีบ้านขายแล้วนะครับ เห็นบอกว่าราคาตอนนี้อยู่หกหมื่นกว่าบาทนะบ้านหลังนึงอะ <laughs> รู้อะไรไม่สู้รู้งี้นะ ซื้อตั้งแต่ตอนราคาถูกๆก็รวยแล้ว แค่เก็งกำไรเหรียญก็คือรวยเละแล้ว <laughs> แล้วก็ Treasure Hunt Mode ครับผม อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วก็ คิว สี่ ก็จะมีเพิ่มครับ Marketplace Story Mode New Skin แล้วก็ Q ต่อๆไปก็มีเนื้อเรื่องต่อๆต่อๆมานะครับผมก็ไม่ต้องพูดถึงนะ ยังไม่มานะครับผม ก็เอาจริงอ่ะเหมือน CryptoCar ผมว่าถ้าหากว่า Developer เอ่อขยัน ถ้าขยันผมว่าจบ จริง ถ้าเนี่ย ถ้าทำตามเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ คิว สี่ มางี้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 เอาแบบเดือนหนึ่งอัปเดตที แต่จริงนะอัปเดตให้มันเร็วกว่านี้ก็ดีอัปเดตไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โห เหมือน CryptoCar ครับ ถ้าอัปเดตเยอะๆบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเลยไอตัวเหรียญมันขึ้นเอง พอขึ้นเองเดี๋ยวคนเข้าเองทุกอย่างจบเลย ดีนะครับเกม crypto มันง่ายอย่างนี้จริงๆนะ ถ้าหากว่าตัวเหรียญขึ้นเดี๋ยวคนเข้าเองครับผม อืม เพราะฉะนั้นหน้าที่ของ dev ในการเล่นทำเกม crypto ก็คือทำให้เหรียญราคาสูง อัปเดตเกมตลอดเพื่อให้ไม่มีปัญหา เฮ้ย คิดแล้วก็พูดถึง พี วี อี เอ้ย พี วี ยู ผิด โอเคครับ อันนี้คือ cycle ของเหรียญนะครับผมนี่ โอเค มี supply อยู่ที่ร้อยล้านเหรียญนะ มีการแบ่งกันนู่นนี่นั่นนะครับผมก็ถือว่า เดี๋ยวดูนะหนึ่งเดือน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  play to earn ยี่สิบปึ๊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 บก็น่าจะโอเคนะครับผม ผมไม่แน่ใจนะว่าการที่ผมเอ่อแลกเหรียญใน PancakeSwap ไม่ได้เพราะอะไร ต้องมารอดูอีกทีนึง เขาบอกอีกอันหนึ่งที่เด่นจริงๆครับสำหรับเกมนี้นะครับผมคือคนทำเกม ต้องบอกว่าคนทำเกมพวกนี้นะครับผมเป็นคนที่มีชื่อเสียงมาก่อน เออ ตรงนี้แหละ ด้วยการที่มันเป็นเอ่อบริษัทเก่าเขาบอกว่าเป็นคนเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงมาก่อนเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเวียดนาม Open Source Olympia Reward สองพันแปดโอ้โห ของรางวัลเต็มไปหมดเลย แต่ละคนนี่ความสามารถเยอะแยะหมดเลย เขาบอกว่าเนี่ย เหมือนกับว่าเขาเคยทำเกมประมาณนี้มา นี่ เออเออรู้สึกเป็นของเวียดนามนะครับ เวียดนามทำเกมเก่งนะ เออ ไม่ธรรมดานะครับนี่ สุดยอดเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้จะเป็นในส่วนของสปอนเซอร์นะครับ สปอนเซอร์นะครับ สปอนเซอร์ โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย partner ผู้ partner นะครับ เต็มไปหมดเลย เขาบอกว่าตัวเนี้ยเป็น audit นะครับ มี audit นะครับ มี audit ตัวเดียวกับ Axie เลยนะครับ oh my god นี่ไง มันก็เลยกลายเป็นว่าหลาย ๆ คนรู้สึกว่า เฮ้ย น่าสนใจจริง ๆ ก็เลยเข้ามาเล่นเกมนี้กัน โอเคนะใครอยากรู้อะไรนะครับ ก็ไป join community ได้นะครับ มีช่องทางมากมายมหาศาลเลย บอม บอม crypto โอเค อ่ะ เดี๋ยวไหน ๆ แล้วก่อนจะจากไป เดี๋ยวผมจะลองเข้าเกมให้ดูก่อน ไม่แน่นะ ผมอาจจะไม่เป็นก็ได้ไง พอเราไม่เป็นเราก็ไปไม่ถูกถูกไหม เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะ เฮ้ย ผมพูดผิด ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของเอ่อเกมอะเรามาดูนี่ก่อนดีกว่าครับผม ราคา ราคาตอนนี้ดีดมากเลยนะครับ เกือบ เก้าสิบ บาทแล้ว ที่จริงตอนที่ผมก่อนก่อนอัดคลิปอะเก้าสิบ บาทกว่าๆแต่พออัดคลิปแล้วเหลือ แปดสิบหก ก็เลยตั้งใจว่าจะเข้าแล้ว เดี๋ยวผมกะจะซื้อเนี่ยประมาณ ยี่สิบ เหรียญ เดี๋ยวจะเข้าไป แต่มันเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะครับเนี่ย ประมาณ หกสิบ นิดๆเอง ก็ประมาณ สอง ดอลลาร์โดยประมาณนะครับผม ราคา โอ้โห แล้วตอนนี้ขึ้นไปอ่ะ คือกลายเป็น สาม ดอลลาร์พูดง่ายๆตีโง่ๆก็คือ สาม ดอลลาร์ ราคาพุ่งปี๊ดอ่ะ พุ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โอ้โห สุดๆ ผมพูดเลยว่าสุดๆจริงเกมนี้ อ่ะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ อะไรวะ ผมทำอะไรผิดวะ บางคนบอกว่าถ้าเข้าครั้งแรกๆจะเข้ายากหน่อย บางคนบอก เอ้ยเนี่ยมันค้างอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะอะไรเงี้ย ผม refresh สัก สองสาม ครั้งอะไรเงี้ยมันจะดีขึ้นเอง ก็ประมาณนี้จะได้จะได้ refresh ไหมเนี่ย เดี๋ยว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 เป็นเป็นเหมือนกันนะครับ <laughs> ช่วงแรกๆก็ยากหน่อย แต่ถ้าแบบคนที่เล่นไปแล้วสักพักหนึ่งผมว่าน่าจะเข้าได้ง่ายขึ้น เออ อ่ะ โอเค ถ้าเข้าไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเข้าให้ดูใหม่อีกทีนึง ประมาณนี้นะครับผม วันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตาม เดี๋ยวไงเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าผมคิดว่าผมจะเอาเกมเอาเงินเข้าเกมได้แหละ เดี๋ยวดูกันอีกทีนึง วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ